สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้ก็ พามาดูบรรยากาศมุมสูงนะครับ ดูหมอกครับดูหมอก ตอนนี้หมอกก็ลอย มากระทบตัวนะครับเป็นระยะระยะเนาะ เพราะว่าเราอยู่ระดับ ร้อยเมตรนะครับจากพื้นดิน นี่ นี่ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับอยู่ที่อยู่ข้างหน้าเนาะ โอ้ฝั่งนี้ก็ หมอกจัดเหมือนกันครับ นี่ มองไม่เห็นยอดตึกเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือบริเวณข้างล่างนะครับเป็นชุมชนนะครับ มุมสูงครับ รอบตัวก็มีแต่หมอกครับ พาเพื่อนๆมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็ หมอกหนาเหมือนกันครับ โอ้ นึกว่าอยู่เชียงราย <laughs> เนี่ยครับบรรยากาศ ยามเช้านะครับ วันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะเรียกอากาศดีหรือไม่ดีนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เวลานี้เราจะเห็น ตะวันขึ้นแล้วนะครับ จะเห็นแสงแรกของวันแล้ววันนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนฝนตก นะ ก็เลยพามาดูหมอกสักหน่อย นะครับ โอ้